สวัสดีค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ของช่อง เฟชชี่ สตอรี่ นะคะ วันนี้มาตามชีวิตนะคะของสองดาว น้องดาวสว่างนะคะ พี่สาว อายุประมาณหกเดือนนิดๆนะคะ อันนี้เป็นลูกสาวของพ่อเก้านะคะ เก้าเจริญนะคะ ส่วนตัวเล็กนะคะ น้องดาวเด่นนะคะ เป็นลูกสาวของพ่อซันนะคะ เป็นหลานของคุณปู่ปังแปดริ้วนะคะ หน้าเขาเปิดขาใหญ่นะคะ หนังดีนะคะ อนาคตไกลนะคะ สองตัวนี้ ลูกสาวเจ้าซันตัวนี้อายุประมาณสองเดือนนะคะทุกคน สูงประมาณร้อยสิบนะคะ